สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามา ทำรุ่นข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นแปลงของผมเองนะครับ อันนี้ข้าวโพด nk หกสองเจ็ดห้า นะครับ อันนี้อายุ ยี่สิบ วันพอดีนะครับ บรรยากาศได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆคงจะจำได้นะครับ คาน คานที่ผมทำเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ เพื่อนๆจะจำได้นะครับกระเพาะใส่ปุ๋ย แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพราะคานที่ผมออกแบบก็ จะสามารถใช้งานได้ หลากหลายรูปแบบนะครับ ใช้คานตัวเดียวแต่ สามารถใช้ทำรุ่นได้ด้วย นะครับ วันนี้ก็อากาศกำลังดีครับ แต่ก็พื้นดินก็ จะเปียกนิดหน่อย ก็จะทำรุ่นยากนิดนึง จะให้ดีต้องสัก อีกประมาณสักวันสองวันนะครับ แต่ก็ กลัวฝนจะตกครับ เห็นเมฆไหมครับ โอ้โห น่ากลัวจัง วันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ก็ มาเดี๋ยวมาชมการทำงานกันครับ มาคนเดียวอีกตามเคยครับผม วันนี้ กับเจ้ายันมาสามหนึ่งสองทีนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกจะจะเห็นว่าผมวิ่ง ผมวิ่งทับร่องนะครับ วิ่งทับรอยเก่า วิ่งทับรอยเก่านะครับ เพราะว่าอ่าที่ผมทำเครื่องหยอดไว้ระยะร่องหกสิบ เอ็ด หกสิบสองเซนนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าร่องร่องที่เราหยอดอะถ้าเกิดว่ามันมันไม่ทำมันไม่ มันไม่ได้ขนาด หรือว่าร่องมันไม่เท่าเท่ากันนะครับ มันก็จะทำให้เราอะ แท็กล่องยากทำรุ่นยาก ผมก็เลยยอมเสียเวลานิดนึงครับวิ่งวิ่งทับรอยเดิม นะครับอาจจะช้านิดนึงแต่มันไม่จะไม่เหยียบข้าวโพดนะครับ นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับเห็นคานตัวนี้แล้วนะครับก็สามารถ ดัดแปลง ตามผมก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆมีไอเดียที่เจ๋งๆกว่านี้ก็สามารถ ดัดแปลงเพิ่มเติมได้อีกนะครับ อันนี้ผมก็มาเป็นไอเดียให้ เพื่อนๆสมาชิกชาว YouTube พี่น้องชาวเกษตรกรที่ทำไร่ข้าวโพดนะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ